ความสุขอย่างหนึ่งของคนที่ปลูกผักสวนครัวกินเองแบบเฮาค่ะ นอกจากจะได้เห็นผลผลิตของเขาแบบนี้แล้วค่ะก็ยังมีความสุขอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาที่เขาได้ผลผลิตแบบนี้ค่ะ ได้เป็นของฝากของต้อนให้พี่ให้น้องของเฮาได้กลับเมือกินนำค่ะ มื้อนี้พี่ชายกับพี่สะใภ้เดินทางมาจากอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะทุกคนเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะ เมนูกับข้าวมื้อนี้ก็จะเป็นเมนูต้มปลาค่อใหญ่ซดน้ำร้อนๆเนาะจ้าเมนูนี้ก็คิดเห็นพ่อเป็นหลักอีกแล้วค่ะทุกคน เวลาจะเฮ็ดกับข้าวแบบนี้เนาะจ้าเฮาก็จะนึกถึงผู้อาวุโสที่สุดในบ้านอยู่แล้วเนาะค่ะเพิ่นอายุหลายแล้วนะคะ อยากให้เพิ่นได้กินหยังก็ฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นกินค่ะต้มปลามื้อนี้ปุ๋ยจะบ่เฮ็ดเองเด้อจ้าจะให้พี่ชายเพิ่นเป็นคนเฮ็ดนะคะ ลองเปลี่ยนมือเบิ่งเนาะค่ะก็เพื่อว่าเพิ่นสิเฮ็ดแซ่บกว่ากันเนาะค่ะทุกคน ปกติแล้วถ้าเป็นเมนูต้มปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้เนาะจ้าปุ๋ยจะบ่ค่อยได้เฮ็ดเองเลยนะคะ จะส่วนมากแล้วค่ะ อีพ่อเลาจะเป็นคนเฮ็ดนะคะหนึ่งแหละจ้าก็อย่างที่ปุ๋ยเคยบอกไปนะคะ ว่าปุ๋ยเป็นคนที่บ่ค่อยมักคั่วปลาค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนนะครับพ่อกับผมเขยอุบลมาแล้วครับ ต้มปลาคอใหญ่ครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิโชว์ฝีมือต้มปลาคอใหญ่นะครับ ต้มปลาคอใหญ่นะครับ นี่น้ำเราเดือดแล้วนะครับ กับกองเตาไฟฟืนนะครับที่เท่าไงกุ๊บเลยครับ วันนี้นะครับโชว์ฝีมือน้ำเดือดแล้วเราก็จะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการถ่ายคลิปของเขยอุบลคนมักม่วนเด้อค่ะ โดยช่างภาพบักหลาไอดีนั่นเองนะคะจักถ่ายเป็นบ่เป็นเนาะค่ะ แต่ว่าก็คือสิได้ของเพิ่นอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะใส่ปลาลงไปเนาะจ้ะก็คือต้องต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ข่าใส่ตะไคร้เนาะจ้ะใส่กระเทียมนะคะมื้อนี้เราจะต้มแบบบ่ใส่บักพริกเด้อจ้ะตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงแลงเด้อจ้ะแดดกำลังแบบว่าเริ่มจะอ่อนนะคะ แต่ก็ยังบ่อ่อนเนาะค่ะยังร้อนอยู่นะคะ ใส่เครื่องลงไปครบแล้วเนาะจ้ะเราก็จะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ แล้วก็บ่ต้องคนเนาะจ้ะปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสจ้ะใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือเนาะจ้ะใส่ผงนัวนะคะมื้อนี้เราจะใส่เป็นส้มมดแดงเด้อจ้ะกะว่าปลาใกล้สิสุกเราก็สิใส่ส้มมดแดงลงไปนะคะ แบบนี้เลยจ้ะใส่แล้วก็โยนทิ่มนี้นะคะ ทุกคนค่ะมดแดงก็สิมาจ่อคนที่อยู่เฮานี่ล่ะเมนูกับข้าวมื้อนี้ก็จะเป็นฝีมือของเขยอุบลคนมักม่วนเนาะจ้ะด้นๆมาเทื่อนึงนะคะก็อยากจะให้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวสู่พ่อกับแม่กินแหน่เนาะจ้ะก็บ่แม่นหยังเด้อจ้ะบางเทื่อเนาะจ้ะเฮาเฮ็ดกับข้าวดูนะคะพ่อกับแม่อาจจะเบื่อก็ได้ค่ะ ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นเบื่ออาหารกันคักแฮงนะคะ กินหยังก็บ่แซ่บว่าซั่นเนาะจ้ะต้มปลาของเฮาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะมาเบิ่งกันนะคะเฮาก็ตบท้ายด้วยการใส่ใบกะเพราลงไปเนาะจ้ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสดน้ำร้อนๆจ้าอ้าวบัดที่นี่ออกกะตาใหม่เด้อจ้ะก็เลยว่าจะลองให้ป้าเพิ่นเอามาเก็บยอดฟักทองเบิ่งเนาะค่ะมันสิคือบ่นะคะก็ว่าจะให้เพิ่นเก็บออกให้เบิดเลยนะคะยอดฟักทองค่ะแล้วปุ๋ยจะเคลียร์พื้นที่หม้องนี้นะคะ เอาฟักทองออกให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เหลือแต่แต่เครือมันแบบนี้เนาะจ้ะรื้อออกแล้วเราก็จะได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนาะค่ะ ปลูกบักแตงบักถั่วอิหยังประมาณนี้นะคะ แนวเราสิได้กินค่ะ บักบวบเราก็หน่วยตะเปาะแต่แปะค่ะส่ำนี้กำลังกินแซ่บนะคะ หวานคักขนาดเด้อจ้าบวบยามนี้นะคะอันนี้จะเป็นบวบหอมหน่วยสันเนาะค่ะ นอกจากเพิ่นจะมาเยี่ยมมายามพ่อกับแม่แล้วเนาะค่ะเพิ่นก็ยังมีกิจกรรมให้เด็กน้อยเล่นนำนะคะ นี่ก็จะเป็นการ เล่นเกมเนาะค่ะ แข่งกันกินวิบากว่าซั่นเนาะจ้ะ บักหลายดีเฮาก็คือคิดต่อแรงนะคะ มื้อใดลุงสิมานี่นะคะ ดีใจแรงคักจ้ะ บัดยามลุงมายามใดลุงก็จะหากิจกรรมหาคลิปหานู่นนี่นั่นมาถ่ายนำกันเนาะค่ะ ถ่ายคลิปตลกแน่นะคะ หลานก็ติดลุงแรงคักจ้ะ บักหลายดีเฮาก็เพิ่งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาเนาะค่ะ ก็ยังมีอาการอยู่นะคะ หนำซ้ำตอนนี้ค่ะ มีฮอดไอนะคะ เจ็บคอเป็นหวัดพร้อมเนาะจ้ะ สงสัยสิเป็นพิษบักแตงโมนี่ก็บ่จักเด้อจ้ะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมวันหยุดของเด็กน้อยเนาะค่ะ ม่วนกรุบเลยนะคะ กิจกรรมแล้วก็มีเงินรางวัลด้วยค่ะ น้องไอดีก็ได้ที่สองนะคะ ได้สี่สิบบาทค่ะ ส่วนอ้ายเพิ่นเนาะจ้ะได้ที่หนึ่งก็เอาไปหกสิบบาทนะคะ เงินรางวัลเล็กๆน้อยๆค่ะ แค่นี้เด็กน้อยก็ดีใจแล้วนะคะรถกับข้าวผ่านมาอีกแล้วค่ะทุกคนคุณตากับคุณยายเพิ่นไปนาเนาะจ้ะ แล้วก็จะเอาของมาขายนำนะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นพวกผักเนาะค่ะ แล้วก็พวกไก่สดนะคะ ไปรับไก่มาจากโรงงานเลยนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ ทุกคนเป็นกันเองปุ๋ยว่าพอซื้ออยู่เด้อจ้ะ มื้อใดบ่มีกับข้าวมื้อใดบ่ได้ไปตลาดเนาะค่ะ ก็มีคุณตานี่ล่ะค่ะเพิ่นขับผ่านมานะคะ ก็พอได้กินนำเพิ่นจ้า บรรยากาศหน้าบ้านไม้ไผ่ของเฮาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีเถียงนาน้อยอยู่สองหลังเนาะจ้า อยู่ติดทางนะคะ ลุงกับป้าใกล้จะกลับแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะมาเก็บบวบนะคะ แล้วก็จะหาของฝากให้กลับค่ะทุกคน ยอดฟักทองป้าเพิ่นเก็บแล้วเนาะค่ะ ส่วนบวบนี่เนาะจ้า เฮาก็จะเก็บให้ประมาณ สี่ห้า หน่วยนะคะ เอาไว้หลายก็บ่มีคนกินค่ะ เดี๋ยวสิเฒ่าถิ่มซื่อๆ พอหน่วยประมาณนี้เฮาก็จะหาทางเก็บออกเด้อจ้า ผู้ใดมาหาหรือว่าเฮาสิไปหาไผเนาะจ้า เฮาคือเห็นเฮาก็จะเก็บไปให้นะคะ นี่ล่ะค่ะทุกคนเป็นข้อดีของการปลูกผักสวนครัวกินเองนะคะ นอกจากว่าเฮาจะประหยัดรายจ่ายในครัวเรือนได้แล้วนะคะ เฮาก็ยังสามารถเก็บฝากเก็บต้อนญาติพี่น้องเฮาได้เบิดเลยนะคะ ผักปลอดสารทั้งนั้นเลยค่ะ ปุ๋ยบ่เคยได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยนะคะ ขนาดพริกค่ะ ตอนนี้ว่าจะฉีดยาฆ่าหนอนก็ยังบ่ทันได้ฉีดอยู่ค่ะทุกคน ฟักทองก็เป็นฟักทองที่คุณยายปลูกเองค่ะ แตงไทยคุณยายก็ปลูกเองนะคะ ฝากไปให้แม่ดองทางนั้นเพิ่นเฮ็ดของหวานเนาะจ้า นี่ก็จะเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆเนาะจ้า ฟักทองแตงไทยยอดฟักทองบักบวบนะคะ แล้วก็มีบักฮุงเนาะจ้า พี่นางบอกว่าบักฮุงบ่ต้องเอาไปหลายเนาะจ้า เพราะว่าบ่ค่อยได้ตำส้มกินปานใดนะคะ แต่ว่าหน่วยสุกมีอยู่หน่วยหนึ่งพอดีค่ะ ก็เลยจะฝากไปให้หลานชายเนาะจ้า น้องมาโปรดนะคะ เห็นบอกว่ากินบักฮุงดีว่าซั่นเนาะค่ะ นอกจากนั้นก็ยังได้กล้วยให้ลุงกับป้ากลับเมือกินนำนะคะผู้ละ สองสามหวีเนาะค่ะ แบ่งกันไปกินนะคะ เพราะว่าถ้าสุกพร้อมกันก็คือกินบ่ทันอยู่แล้ว คุณยายก็จะเลือกหวีใดงามๆเอาไว้ถ้าไปวัดเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็ขอลาทุกคนไปก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยนำนะคะ ผู้ใดที่บ่ทันได้กดติดตามปุ๋ยฝากกดติดตามไว้นำเด้อจ้า จะได้บ่พลาดในคลิปถัดๆไปที่ปุ๋ยจะลงนะคะ ปุ๋ยจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกมื้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ